คลิปนี้พี่จะสอนเรื่องสมการนะครับ ถามว่าสมการคืออะไรหลายคนยัง งงอยู่นะครับตอบไม่เต็มปากแต่พี่จะบอกให้ว่าสมการก็คือ การเท่ากัน นะครับ สมการคือการเท่ากัน โดยมีสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเท่ากับ นะกำกับอยู่ในสมการนะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายอื่นมันจะเรียกอย่างว่าอสมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นสมการเราจะนำมาใช้ในการ แก้โจทย์ปัญหาต่างๆโดยใช้หลักการเท่ากันก็คือการบวกลบคูณหารหรือการดำเนินการอะไรก็ได้ นะครับแต่เป็นการดำเนินการในลักษณะพร้อมกันทั้งสองข้าง นะนี่คือที่มาของสมการนะครับหรือภาษาพูดเราที่เราคุ้นเคยก็คือการย้ายข้างนั่นแหละ นะครับนะเพราะนั้นเราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมม.ต้นแล้วว่าการย้ายข้างนั้นทำยังไง พี่จะมาทบทวนให้พวกเรานะครับ เอาหลักการง่ายๆไปแค่4ข้อนะครับจำให้ขึ้นใจแล้วการย้ายข้างของเราก็จะไม่สะดุดนั่นเองนะครับมาดู ข้อที่1นะครับการย้ายข้างจะต้อง นะครับพยายามนะพี่ใช้คำว่าพยายามให้ตัวแปร อยู่ทางซ้ายมือ นะครับ นะ ให้ตัวแปร อยู่ทางซ้ายมือ นะแล้วก็ตัวเลข แน่นอนครับก็จะไปอยู่ทาง ขวามือ คำว่าซ้ายกับขวาหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเรามีเครื่องหมาย เท่ากับนะครับเป็นตัวกั้นกลางเนาะเพราะฉะนั้นคำว่าซ้ายของพี่เอก็คือซ้ายเครื่องหมายเท่ากับ ขวาก็คือเครื่องหมายขวาเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะครับถ้าทำแบบนี้ได้มันจะง่ายนะครับแต่ถามว่าตัวแปรไปอยู่ขวาได้ไหมครับได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าหลักการก็คือเฮ้ยเราทำให้มันพยายามมาอยู่ซ้ายมือ จะได้คุมง่ายขวามือก็เป็นตัวเลขอย่างเดียว มันก็จะง่ายขึ้นโอเคไหมนะครับ อันที่2อันนี้สำคัญที่สุดเลยสำคัญมากด้วย ในเรื่องของลำดับการย้ายนะครับเพราะว่า น้องๆที่ ย้ายสมการย้ายข้างผิดเนี่ยแก้สมการผิดกันเนี่ยส่วนใหญ่ จะว่ากันด้วยเรื่องของลำดับเนี่ยผิดนะครับนะอาจจะเอาตัวไกลเอาตัวใกล้ไปก่อนเอาตัวที่ มันติดกับ x ไปก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ค่ามันผิดเพี้ยนไปเพราะฉะนั้นนะการย้ายข้างทุกครั้ง ลำดับ การย้ายนะครับ ขอให้น้อง ดูนะครับ ตัวไกล จากตัวแปรนะ นะ ให้น้องย้ายไปก่อน เดี๋ยวพี่มีตัวอย่างนะครับจะได้เห็นภาพเนาะ ย้ายไปก่อนก็คือย้ายไปก่อนที่ นะตัวเลขอื่นๆจะย้ายตามไป นะครับอะไรไกลตัวแปรย้ายไปก่อนอันไหนที่มันติดกันกับตัวแปรเลยอ่ะ ให้มันเป็นลำดับท้ายๆลำดับหลังๆเดี๋ยวไปดูในตัวอย่างกันนะครับ อีกข้อหนึ่งข้อที่3นะครับอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เวลาเราย้ายข้างทุกครั้งเนี่ย นะครับเครื่องหมายมันต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะ มีน้องๆหลายคนพี่เคยสอนเนาะ บอกทุกครั้งเลยว่าเฮ้ยบวกย้ายไปลบนะ ลบย้ายไปบวก ก็ยังงงอยู่บวกย้ายไปบวกอยู่ดีอะไรเงี้ยนะฮะก็ การย้ายทุกครั้งต้องลึกเลยว่าเฮ้ยถ้าข้ามเครื่องหมายเท่ากับไปเมื่อไหร่ เครื่องหมายต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ นะ เมื่อย้ายข้างนะครับเมื่อย้ายข้าง เครื่องหมาย นะ ต้องเปลี่ยนเป็น ตรงข้าม ทุกครั้งด้วยนะ หรือคูณไปหารหารไปคูณก็แล้วแต่อย่างที่บอกนะครับอย่าไปหารได้ไปหารอีกทีหนึ่งไม่ได้ นะครับอันนี้ระลึกไว้นะครับ อีกข้อหนึ่งสุดท้ายสำหรับข้อแนะนำของพี่เอก็คือ เวลาเราย้ายไปแล้วเนี่ย นะจริงๆก็ไม่ต้องทำหรอกแต่ว่าถ้าเป็นของพี่เองนะแล้วใช้มาโดยตลอดก็คือเวลาเราย้ายไปแล้วจะได้ไม่งงด้วย ย้ายไปแล้วต้องไปต่อท้ายครับไม่ใช่ไปย้ายไปแล้วไปแซงหน้าเขาไปแทรกตรงกลาง นะไม่ได้มันจะงงนะครับเพราะนั้น นะวิธีการที่ดีก็คือ ย้าย นะครับข้างไปแล้ว ให้ไปต่อท้าย นะต่อท้าย ตัวที่อยู่ก่อนนะครับ อ้าว เหมือนจะเป็นหลักการง่ายๆแต่ว่านี่แหละ นะครับถ้าเกิดทำได้ไม่ครบตามนี้ พี่บอกเลยว่าการแก้สมการ น่าจะไม่ดีแน่นอนนะครับอ้าวมาดูตัวอย่างสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปแก้สมการกันแบบเต็มๆแล้วกัน นะครับก็คือถ้าพี่มี 4x บวก5เท่ากับ 2x ลบ2นะครับ ก่อนที่พี่จะไปนะครับแก้สมการกันเต็มรูปแบบนะมาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงก่อนนะครับ ตัวอย่างพี่สมมุติว่า พี่มี 4x บวก5เท่ากับ 2x ลบ2มาดูว่าเราจะ แก้สมการข้อนี้ ยังไงนะครับโดยใช้หลักการพี่4ข้อ ข้อแรกครับตัวแปร ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ตัวเลขมาอยู่ฝั่งขวาเพราะนั้นเห็นแล้ว ตัวแปรคือตัวนี้นะครับนะอย่ามองแค่ x อย่างเดียวนะ มองตัวเลขมันด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นก้อนเดียวกันเอามาอยู่ด้วยกันครับเอามาอยู่ด้วยกันในฝั่งซ้ายมือเพราะนั้นย้ายเลยทันที ก็จะกลายเป็น 4x แล้วลบด้วย 2x เหตุผลที่เป็นลบเพราะว่าเดิม 2x ไม่มีเขียนเครื่องหมายด้านหน้าก็คือเป็นบวกนั่นเอง ย้ายมาก็ต้อง ติดลบและเอามา ต่อท้ายเห็นไหมครับเพราะนั้นหลักการในข้อ3ข้อ4พี่เอก็ได้ใช้ละเรียบร้อย สำหรับข้อนี้อาจจะไม่ได้ดูว่าเฮ้ย ข้อ2อาจจะดูไม่ค่อยมีในตัวนี้นิดนึงนะครับเพราะมันจะอยู่ในลำดับในตัวต่อไปนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยตอนนี้เราใช้ละ3ข้อ ก็คือตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายละ ถูกไหมฮะ ย้ายข้างปุ๊บเครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงข้ามทุกครั้ง ย้ายไปแล้วอย่าลืมไปต่อท้ายด้วยแค่นั้นเองนะครับตัวต่อไป ทางขวามือมีอะไรครับมีลบ2อยู่แล้วเอาลบ2ตั้งไว้ก่อนเพราะนั้น ย้ายมาครับ ต้องมาต่อท้ายเขาก็กลายเป็นบวกเป็นลบ5นั่นเอง จากนั้นก็ว่าไปตามระบบก็คือ ซ้ายมือเป็น 2x ขวามือเป็นลบ7นะครับ ตอนนี้ไม่มีใครแล้วก็จะเหลือแค่ เลข2ที่ยังติดกับ x อยู่เพราะฉะนั้นย้ายตัวเลขไปหาตัวเลขซะก็เลยได้ลบ7ส่วน2นี่เป็นคำตอบเรียบร้อย นะครับนี่คือหลักการคร่าวๆเนาะอันนี้ทำให้ดูว่าโอเคหลักการแค่4ข้อนี้แหละที่ทำให้เรารอดจากการแก้สมการง่ายๆได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันซับซ้อนกว่านั้น นะครับมันต้องมีการตั้ง สมการด้วยสร้างประโยคสัญลักษณ์ด้วยเรามาดูหลักการ ในการแก้สมการแบบเต็มรูปแบบกันถ้าเกิดสมมุติว่าโจทย์อาจจะกำหนดหรือไม่ได้กำหนดก็แล้วแต่นะครับก็คือในเรื่องของ การแก้สมการก็จะมีอยู่4หัวข้อด้วยกัน ประกอบด้วยอันแรกเนี่ยเราต้องมีประโยคสัญลักษณ์ก่อน ซึ่งถ้าไม่มี เราต้องคิดเอง นะครับซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าตีโจทย์นั่นเอง อันนี้สำคัญมากเลยคือตีโจทย์ ถูกไหม อีกอันหนึ่งก็คือถ้าโจทย์โอเค จัดมาให้นี่ตามนี้เหมือนตัวอย่างเดี๋ยวเราได้ทำกันอันนี้ก็ว่าไปตามโจทย์นะครับ ต่อไปข้อที่2อันนี้เหมือนกับหลักการข้างบนที่พี่ บอกไว้ให้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ4ข้อนะครับเพราะนั้นอาจจะต้องดำเนินการ หลายขั้นตอนหน่อย นะครับ ทีนี้ข้อ3กับข้อ4เป็นในลักษณะของว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวแปรเดียว เนาะพอเราจัดระเบียบเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะตอบได้เลยเพราะมันจะอยู่ในรูปของ x แล้วก็เป็น ฝั่งขวาก็เป็นตัวเลขอันนี้ตอบได้เลย แต่ถ้าเป็น2ตัวแปร นะครับมันก็ต้องมีการนำไปแทนกับอีกสมการเดิม เพื่อหาค่าอีกตัวแปรหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะนะแนะนำให้ ในคลิปต่อไปโอเคไหม นะครับอ้าวมาดูกันเลยว่า ข้อที่เราจะแก้สมการข้อนี้ จะเริ่มตรงไหน สิ่งแรกวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าสมการข้อนี้ นะครับดูนะใครอยู่ซ้ายมือ ใครอยู่ขวามือ เริ่มเห็นแล้วนะ เพราะนั้นพอดูแล้วพิจารณาแล้วเฮ้ยมีตัวนี้ เกาะอยู่ตรงวงเล็บนี่ หมายความว่า เราควรจะนะใช้คำว่าควรจะ กระจายเข้าไปด้านใน นะครับนะเพื่อไม่ให้มัน นะมีพจน์ นะครับที่สมบูรณ์ มากขึ้นเพราะว่าถ้าเรา ไม่กระจายเข้าไปวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้คือย้ายไปหารซึ่งก็ไม่ควรเนาะ นะครับหลักการพี่เอจะพยายามทำให้มันเหลือบรรทัดเดียวให้ไวที่สุด นะครับบรรทัดเดียวหมายความว่าอย่างเงี้ยถือว่ายังเป็น2บรรทัดอยู่คือมีบรรทัดบน นะครับกับบรรทัดล่างอย่างนี้ถือว่ามี2บรรทัดอยู่ นะครับเราก็ใช้วิธีการ ซ้ายมือเราคูณเข้าก่อนเนาะเอาง่ายๆเลย อ้าว4คูณ3กับ4คูณ15ออกมาได้ 12x บวกด้วย60นี่คือฝั่งซ้ายมือเรียบร้อยละ จัดระเบียบภายในฝั่งก่อน นะครับส่วนฝั่งขวา น่าจะทำอะไรไม่ได้เยอะแต่ตัวนี้พี่จะใส่วงเล็บให้มันได้ และรู้ด้วยว่าเฮ้ย ทุกตัวนั้นมี ส่วนประกอบของ2นะครับทั้งหมดมันหารด้วย4เพราะนั้นเอา2ตัดได้ นะครับ นะเอา2ตัดได้ก็เหลือ2 2 4 2 1 2 2 10เป็น20เพราะฉะนั้นเลขที่ออกฝั่งขวาก็จะกลายมาเป็น นะ 1x บวกด้วย10หารด้วย2เห็นไหมครับเริ่มไวขึ้นละ บวกด้วย นะ ลบขออภัย นะครับเป็นลบด้วยเลข5เป็นลบด้วยเลข5แบบนี้ นะครับ เอาละทีนี้ เริ่มมองเห็นอีกแล้วนะครับตามหลักการพี่เอเมื่อกี้เฮ้ยเริ่มมีตัวไกลคำว่าตัวไกลคืออะไรนี่ตัวนี้ พี่เอถือว่าไกลไกลในที่นี้ก็คือมันออกมาจากวงโคจรนิดนึง นะครับตัวนี้จะต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นมันเหมือนมันค้างคา มันไม่สามารถทำอะไรได้อีกนะครับเพราะนั้นตัวนี้พี่เอจะย้ายมันมาทางฝั่งซ้ายมือ กลายเป็น 12x บวก60แล้วก็บวกอีก5เท่ากับ x บวก10ส่วน2พี่เอปลดล็อก วงเล็บแล้ว ไม่ต้องแบ่งกลุ่มแล้วเพราะว่าลบ5มันย้ายไปแล้ว นะครับฝั่งซ้ายกลายเป็น 12x บวก65นะครับ ฝั่งขวาลอกมาเหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เสร็จแล้วการกำจัด2ง่ายที่สุดเลยก็คือจริงๆมี2แบบเนาะ พี่ใช้ว่าเขา2แบบก็กัน แบบเนี้ย เขาเรียกว่าย้ายขึ้นไปคูณไขว้ก็ได้มันก็จะกลายเป็น2มาวางข้างหน้าแบบนี้ หรือถ้าเราพูดอีกในนึงเนาะบางหนังสือบางตำราก็จะบอกว่าให้ใช้ลักษณะเอาเลข2คูณตลอด เคยได้ยินคำนี้นะ เอาเลข2คูณตลอดก็ได้นะ เพราะว่าพี่เอก็ใช้บ่อยเอาเลข2คูณตลอดมันก็จะหายเหมือนกันแต่ว่าลักษณะการคูณตลอดต้องดูตามพจน์ด้วยนะครับอ่ะพี่เอเลือกใช้ เอา2คูณตลอดแล้วกัน นะ2คูณตลอดได้อะไรเอ่ย ก็เอา2คูณกับ12กลายเป็น 24x บวกกับเอา2คูณ65เป็น130เท่ากับทีนี้เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยนะถ้าบางคนงงเนาะบอกเอา2คูณตลอดปุ๊บมันจะกลายเป็น 2x บวก20เลย นะแล้วก็ตัด2ไปอีกนะ อะไรเงี้ยซึ่งมันอย่างนั้นคือมั่วนะ เวลาจะคูณนะครับอย่างนี้เราถือว่าเป็น1พจน์ แต่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยอย่างนี้เราเรียกว่า2พจน์เพราะนั้น เลข2ต้องคูณเข้าทั้ง2ตัว แต่ทางขวามือเนี่ยคูณแค่ตัวเดียวพอ คูณแค่ตัวเดียวพอเพราะนั้นเราเลือกครับ เลือกว่าจะคูณตัวบนก็คูณชุดบนอย่างเดียว หรือ เลือกที่จะตัดกับตัวล่างก็ตัดกับตัวล่างอย่างเดียวเลือกทำได้วิธีการเดียวเพราะฉะนั้นแต่ว่า เราเอามาเพื่อตัดตัวล่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฝั่งขวา ก็ตัดเลข2ออกไปเหลือแค่ตัวนี้ แล้วไม่ต้องเอา2คูณแล้วนะกลายเป็น 2x บวก20นี่ไม่ใช่นะผิดนะ โอเคไหม เอาละทีนี้หลักการเดิมครับเพราะนั้น 24x ควรจะย้าย x มาอยู่ทางซ้ายมือเป็นตัวแปรเนาะ ส่วนตัวเลข จะมากจะน้อยไม่สนใจแต่ว่าคุณจะต้อง ไปต่อท้ายก็คือจากบวก130ไปเป็น ลบ130นั่นเองนะครับ อ่ะบวกลบกันได้ 23x เท่ากับลบ120แน่นอนสุดท้ายครับ x ก็เลยเท่ากับ ลบ120จากคูณมาเป็น หาร23นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น นะครับ นะนี่คือวิธีการทั้งหมดเนาะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่ามันอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงมันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละข้อด้วยว่าเราจะย้ายหน้าย้ายหลังย้ายก่อน นะย้ายหลังไงก็ขึ้นอยู่กับเรา นะครับประมาณนี้โอเคไหม นะครับ ตัวต่อไปนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างที่เป็น โจทย์ในลักษณะของ นะ ไม่มีการกำหนดนะครับประโยคสัญลักษณ์มาให้คือเราต้องทำเองว่าเถอะเป็นการตีความจากโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาอ่านโจทย์กันเลย โจทย์ข้อแรกข้อที่ เนี่ยตัวอย่างที่18นะครับเด็กคนหนึ่งมีเงิน27บาท50สตางค์ มีเหรียญ50สตางค์เป็น3เท่าของเหรียญบาท อยากทราบว่า เด็กคนนี้มีเหรียญรวมกันทั้งหมดกี่เหรียญ นะอันนี้พี่ไออ่านให้ฟังนะแต่เวลาอ่านพี่ไอสอนเลยแล้วกันเวลาเราอ่านเราต้องแบ่งวรรคแบ่งตอน ให้ดีว่าเฮ้ยอันนี้มันจบแล้วนะมันจบวรรคจบวรรคแล้วนะครับอย่างสมมุติพี่ไออ่านนะครับ เด็กคนหนึ่งมีเงิน 27.5 บาท พี่ไอวงเลยตรงนี้รู้แล้วนี่คือผลรวม1ตัวแล้วตัดเลย มีเหรียญ50สตางค์เป็น3เท่า ของเหรียญบาท พี่เอก็รีบตัดอีกเหมือนกันเป็นวรรคที่2แล้วพี่เอวงเลยครับ มีคำว่าของนั่นคือการโดนเปรียบเทียบ เวลาเราจะวิเคราะห์ว่าตัวไหน จะเป็นตัวแปรนะซึ่งสำคัญมากเวลาเราแก้สมการต้องดูก่อนว่าตัวไหนคือตัวแปร นะครับนะก็ให้ดูจากคำว่าของนี่แหละ อะไรที่อยู่หลังคำว่าของอันนั้นแหละเรากำหนดเลยนะครับวิธีทำก็คือกำหนดให้ นะครับ เหรียญบาทนะ เหรียญบาทเป็น x เหรียญ มีกี่เหรียญไม่รู้ล่ะ ให้เป็น x เหรียญไปก่อนนี่คือการกำหนดตัวแปรครั้งแรก ทำไมต้องกำหนดตัวนี้ครับเพื่อให้ตัวต่อไปสามารถทำได้ก็คือ อ้าวเพราะว่าอันนี้มันมีเหรียญบาท แบบหนึ่งกับเหรียญ50สตางค์ นะครับเพราะนั้นพอเรากำหนดเหรียญบาทเป็น x ได้ เหรียญ50สตางค์ เหรียญ50สตางค์ ก็จะกำหนดได้เป็น3เท่าของเหรียญบาทเห็นไหมครับ มันก็จะตามมาโดยอัตโนมัติมันจะง่ายขึ้น นะไม่ต้องไปนั่งคิดคำนวณอะไรมากมายเพราะนั้นเราหาคำว่าของให้เจอ อะไรที่โดนเปรียบเทียบจัดไปเลยนั่นคือ x เสร็จแล้วตัวที่เหลือเฮ้ยมันเป็น3เท่าของเหรียญ ของแปลก็เปลี่ยนเป็น คูณนั่นเองนะครับก็เป็น3เท่าของก็คือคูณ x ก็จบแล้วเห็นไหม แล้วเราค่อยมาดูบริบทก่อนหน้านี้ว่าอ๋อ ถ้าเรามีเหรียญอยู่2แบบแสดงว่าเราเวลาเรารับเงินเนาะเราก็ต้องเอามารวมกัน ก็จะต้องได้ 27.50 บาท เราก็เอามาตั้งสมการ ดังนี้ครับ การตั้งสมการนะครับก็คือ นะเหรียญบาทมีค่า1บาทเพราะนั้นจริงๆก็คือต้องเอา1คูณเหรียญ ก็ได้ 1x นั่นแหละ บวกกับ พี่ต้องใช้เป็น 0.5 คูณกับ 3x ทำไมต้องเป็น 0.5 ครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญ50สตางค์ไง นะมันเป็นครึ่งหนึ่งของเงินบาทเนาะ นะครับแล้วก็มีอยู่ 3x เหรียญ เอาจำนวนเงินคูณกับจำนวนเหรียญถึงจะได้ออกมาเป็น ค่าเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีค่าทั้งหมดเท่ากับ 27.50 บาทพี่เขียนแค่ 27.5 พอ โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือเป็นการแก้สมการตามปกติก็คูณเข้าไป เป็น x บวก 1.5x เท่ากับ 27.5 x บวก 1.5 เป็น 2.5x เท่ากับ 27.5 เช่นเดียวกัน x เท่ากับ 27.5 ครับคูณอยู่ย้ายมาเป็น หาร 2.5 โอเคไหม จากนั้นทำให้เป็น จำนวนเต็มโดยการเลื่อนจุดนะครับทั้งบนและล่างออกมาเป็น 275 หารด้วย 25 นะเอา 25 หารเลย 25 1 25 25 ตัดตัวนี้ได้ 11 เหรียญ ซึ่ง 11 เหรียญอย่าเพิ่งดีใจหลายคนบอกเอ้ยผมทำได้แล้วผมตอบเลย ใจเย็นๆก่อน ไปดูก่อนว่า x คืออะไร อันนี้สำคัญมากนะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่พี่เอเน้นนะครับเพราะว่าเราทำได้แล้วส่วนใหญ่ดีใจในช้อยมีด้วยนะแล้วเราก็ชอบตอบเลยว่าเฮ้ย11 เหรียญแต่ 11 เหรียญคือเหรียญบาท นะครับมี 11 เหรียญ แล้วเหรียญ50 สตางค์มีกี่เหรียญ ก็คือเอา3คูณเนาะ3เท่าก็เป็น33เหรียญโจทย์ถามว่าเหรียญรวมกันทั้งหมดกี่เหรียญต้องเอามา บวกกันเป็น44เหรียญนี่คือคำตอบที่แท้จริงครับคือ44เหรียญ อ้าวอย่าลืม นะขอกันเลยว่าทำได้แล้วอย่าเพิ่งดีใจเกินไป นะครับดูก่อนว่าเฮ้ย กลับไปดูคำถามกันว่าเขาถามว่าอะไร นะครับไม่ใช่เห็นช้อยแล้วปุ๊บเฮ้ยกาเลยทันที ระมัดระวังเนาะอันนี้ นะครับ อ่ะผ่านไปสำหรับตัวอย่างที่18นะครับมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะเพื่อความมั่นใจว่าเฮ้ย เราจะ สามารถตีโจทย์ไม่ผิดนะครับเพราะเวลาพี่เอตีโจทย์เนี่ยนะครับหลายคนบอกโหพี่เอตีโจทย์มันทำไมการตีโจทย์มันยากอย่างนี้ล่ะนะครับคือ นะ ผมรู้นะว่ามันจะต้องทำยังไงอะหมายถึงว่าบวกลบคูณหารผมได้หมดเลยแต่พอมาตีโจทย์ปุ๊บผมทำไม่เป็นเลยคิดไม่ออกเลยว่า จะต้องเอาตัวไหนมาบวกกันคูณกันนะครับหลักการง่ายๆอย่างที่พี่บอกว่าเวลาเราอ่านทุกครั้งที่เป็นโจทย์ให้ เว้นวรรคตอน นะเว้นวรรคตอนแล้วทำอย่างนี้เรื่อยๆเว้นเสร็จปุ๊บนะมองให้ออกว่ามันคืออะไร สิ่งสำคัญสิ่งแรกคือหา x ให้ได้ตัวแรกนะครับอ่ะมาลองดูกัน นะ ตัวอย่างที่19บอกว่า ผ้าพับ1ยาว80ฟุตตัดเลย รู้แล้วนี่คือผลรวมทั้งหมด80ฟุต แบ่งออกเป็น3ชิ้น ชิ้นแรกยาวเป็น4เท่าของชิ้นที่2นี่ พี่เอวงไว้ก่อน นี่เป็นวรรคที่2ชิ้นที่2ยาวเป็น3เท่า ของชิ้นที่3นี่ก็อีกวรรคหนึ่ง พอดีมันตกลงมานิดนึงเนาะ จงหาความยาวของผ้าชิ้นแรก เห็นไหมครับ เราก็จะรู้แล้วอ๋อเราถูกแบ่งวรรคแบ่งตอนเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งสำคัญคือข้อนี้ แปลกกว่าข้ออื่นนิดนึงคือมีการ เปรียบเทียบของ2อย่างพร้อมกันก็คือมีคำว่าของอ่ะ เฮ้ยมากกว่า1ตัว อ้าวแล้วจะเอาตัวไหนอ่ะเมื่อกี้พี่เอบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้าเรามีของใช่ไหม หลังคำว่าของเราให้เป็น x ได้เลย อันนี้พี่เอบอกเลยครับ ให้เราเอา ของที่เป็นตัวสุดท้ายที่โดนเปรียบเทียบ อย่างอันเนี้ย ชิ้นแรกไปเปรียบเทียบกับชิ้นที่2และชิ้นที่2ก็ยังเปรียบเทียบกับชิ้นที่3เพราะนั้นชิ้นที่จะให้เป็น x บอกได้เลยก็คือชิ้นที่3นั่นเอง ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายที่โดนเปรียบเทียบนะเพราะฉะนั้นอ้าวกำหนดเลยครับเวลาเราทำนะครับต้องหา x ให้ได้อย่างที่บอก พอเราหา x ได้แล้วนะครับ ก็กำหนดเลยกำหนดให้ นะผ้าเนาะผ้า ชิ้น ที่3นะครับ เป็น ยาวต้องบอกว่ายาวเนาะยาว x ฟุตอันนี้หน่วยเป็นฟุตนะ ผ้าชิ้นที่2ก็จะยาวเท่าไหร่ครับอ่านตามเลยชิ้นที่2ยาวเป็น3เท่า3เท่าก็คือเอา3ไป คูณกับชิ้นที่3เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูชิ้นที่1ชิ้นที่1ไปเปรียบเทียบกับชิ้นที่2อีกทีหนึ่ง ชิ้นแรกยาวเป็น4เท่าของชิ้นที่2เพราะนั้น พี่เอใส่4ก่อน คำว่าเท่าของก็คือการคูณด้วยชิ้นที่2ซึ่งมันก็คือ 3x ตัวนี้นี่เอง4เท่าเห็นไหมครับ4เท่า ของชิ้นที่2ซึ่งชิ้นที่2เราเมื่อกี้เราแปลงออกมาแล้วเป็น 3x เราก็ใส่ 3x เข้าไปทีหนึ่ง แสดงว่าชิ้นที่1ถ้าเราเทียบกับชิ้นที่3เนาะ มันจะกลายเป็น12เท่าเลยทันที นี่คือเราแปลงเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเห็นไหมครับ พอเราตั้ง x ได้ทุกอย่างมันจะไหลลื่น แล้วเราก็มาตั้งสมการกัน เพราะฉะนั้นสมการเนี่ย มีสมการที่เป็น นะผลรวมอยู่แล้วก็คือ 80 ฟุต นั่นคือผ้าทั้งหมด เพราะฉะนั้นผ้าทั้งหมดก็คือ เอา x มาบวก 3x มาบวก 12x มีค่าเท่ากับ 80 ฟุต รวมกันเป็น 16x เท่ากับ 80 16 คูณกับ x อยู่ย้ายไปเป็น หารได้ นะครับ ตัดกันออกมานะครับ x ก็น่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เอา จริงๆน่าจะหารได้เลยเนาะก็น่าจะเป็น 5ไหม ได้ 5 พอดี 5 ฟุตพอดี เหมือนเดิมครับอย่าเพิ่งดีใจเกินไป ได้ค่า x เรียบร้อยไม่ได้หมายความว่าเราต้องตอบเลข 5 เนาะ เพราะว่า x เป็น 5 หมายความว่าเป็นผ้าชิ้นที่ 3 แต่โจทย์ถามหาผ้าชิ้น แรก เพราะนั้นผ้าชิ้นแรกเราก็ต้องเอา x ไปแทนใน 12 คูณกับ x ก็กลายเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ ผ้า ชิ้นแรกนะครับ ยาว 12x ก็คือ 12 คูณ 5 เท่ากับ 60 ฟุต นี่คือ คำตอบนะครับของเรา เห็นไหมฮะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะการแก้สมการก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าเราต้องฝึกฝนเยอะๆเลยโดยเฉพาะเรื่องการตีโจทย์การอ่านเว้นวรรคเว้นตอนเนี่ยสำคัญมากนะครับแล้วก็ตีความออกมาโดยเฉพาะเรื่องของการหาค่า x ซึ่งพี่เอก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับว่า เราจะหาค่า x ทำยังไง นะครับทำแบบที่เว่บอกรับรองทำได้แน่นอนนะครับ